ด่วนครม.อนุมัติเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ค่าน้ำค่าไฟก็เพิ่มเป็น 315 บาท เบี้ยความพิการก็เพิ่มเป็น 1,000 บาท เข้ามาที่บัตรคนจน ปีงบประมาณ 65 ถึงกันยายน 65 ครับ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้เรามาดูข่าว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้มีการอนุมัติเพิ่มวงเงิน ปีงบประมาณ 65 ครับ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมเพจจากไทยคู่ฟ้าโพสต์เมื่อวันที่ 21 กันยายน 64 ครม.ได้ขยายมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลดค่าน้ำค่าไฟอุดหนุนค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าเดินทางเบี้ยผู้พิการถึงกันยายน 65 ครับ ที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 21 กันยายน 64 นะครับ ได้เห็นชอบหลักการขยายมาตรการลดภาระค่าครองชีพ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 จนถึงเดือนกันยายน 65 ครับเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนดังนี้ครับผม ท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็น มาตรการนะครับขยาย ลดภาระค่าครองชีพผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 จนถึงเดือนกันยายน 65 ครับ ข้อที่ 1 ก็คือขยายเวลา มาตรการการบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟนะครับซึ่งค่าไฟก็จะมีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์นะครับผมค่าไฟนั้นจะได้สิทธิ์ค่าไฟฟรีหากใช้ไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน 3 เดือนครับ กรณีเกิน 50 หน่วยต่อเดือน รัฐจะสนับสนุนวงเงิน 315 บาท จากเดิม 230 บาทนะครับ ขยับวงเงินเป็น 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนครับ ซึ่งถ้าหากใช้เกินวงเงินนี้ผู้ถือบัตรคนจนจะต้องชำระค่าไฟทั้งหมดนะครับผม อัพเพดานจาก 230 เป็น 315 บาทสำหรับค่าไฟนะครับ ส่วนค่าน้ำนั้นนะครับ รัฐจะสนับสนุนวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนนะครับ ต่อเดือน กรณีที่เกิน 100 บาท แต่ไม่ถึง 315 บาท ต้องชำระส่วนเกินด้วยตัวเองนะครับ คือส่วนที่เกิน 100 บาทมาจนถึง 315 บาท อันนี้ผู้ถือบัตรต้องชำระเองครับ หากใช้เกิน 315 บาท ผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำทั้งหมดนะครับผม อันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็การประปานครหลวงนะครับผม ส่วนค่าไฟนะครับก็จะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนะครับ ท่านต้องดำเนินการลงทะเบียนนะครับ เพื่อใช้สิทธิ์นี้นะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับผม มิฉะนั้นก็จะไม่ได้รับฟรีค่าน้ำค่าไฟนะครับ ส่วนข้อที่ 2 สนับสนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าเดินทางและเบี้ยความพิการครับ โดยค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนั้น ผู้ที่รายได้เกิน 30,000 แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี จะได้รับอยู่ที่ 200 บาทต่อคนต่อเดือนครับ อันนี้เท่าเดิมเนาะ ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับ 300 บาทต่อคนต่อเดือน อันนี้ก็เท่าเดิมครับผมสำหรับวงเงินค่าซื้อสินค้านะครับ ส่วนส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับอยู่ที่ 55 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับ อันนี้เพิ่มเข้ามาเนาะ อันนี้เพิ่มเข้ามาเป็น 55 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนครับสำหรับค่าก๊าซหุงต้มนะครับ ส่วนค่าเดินทางนะครับ ค่าโดยสาร รถขสมก รถไฟฟ้า บขส รถไฟนะครับ 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับผม อันนี้ก็คือเท่าเดิมเนาะสำหรับค่าเดินทางนะครับ ส่วนเบี้ยความพิการนั้นอันนี้ได้เพิ่มมาเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับผม ซึ่งคาดว่าเบี้ยความพิการนั้นน่าจะกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผม เหมือนกับที่เคยได้รับมานะครับ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่า 1,000 บาทนี้จะรวมส่วนของ ผู้ที่เป็น ได้รับประจำเดือนอยู่แล้วคือ 800 บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะครับ จะเป็นส่วนนั้นหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาอีก 1,000 เลยนะครับ อันนี้ต้องคอยติดตามกันอีกครั้งว่าจะเป็นส่วนไหนกันแน่หรือว่าได้เพิ่มเข้ามาไปอีก 1,000 นะครับผม อันนี้ต้องคอยติดตามข่าวกันนะครับ โอเค เบื้องต้นก็คือนะครับได้รับเงินเพิ่มแน่นอนสำหรับผู้ถือบัตรคนจนเนาะในปีงบประมาณ 65 ปีงบประมาณนะครับผมก็จะหมายถึงเดือนตุลาคม 64 จนถึงกันยายน 65 นะครับ อันนี้คือปีงบประมาณ 65 นะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับข่าวอัปเดตครม.อนุมัติเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปีงบประมาณ 65 นะครับ อัปเดตข่าวกัน 23 กันยายน 64 ซึ่งเนื้อหามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในการ เพิ่มวงเงิน บัตรคนจนนะครับผมเราก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมโอเคท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ